สวัสดีครับพบกับ ช่องดูดวงตำราพระอาทิตย์ คำพยากรณ์ ท่านผู้เกิดเดือนเก้า หรือราศีสิงห์ คนเกิดเดือนเก้า หรือเดือนสิงหาคม คือท่านผู้เกิดในเดือนที่พระอาทิตย์ย่างเข้าสู่ราศีสิงห์ มีลักษณะดังนี้ ชาวราศีสิงห์ เป็นคนมีอำนาจวาสนา หัวดื้อ ชอบเอาชนะ มีเหตุผลในการเจรจา เจ้าระเบียบ ทำอะไรทำได้ดีเด่น แต่ที่เสียคือค่อนข้างเกียจคร้านในการทำงาน วัยเด็กมักลำบากยากแค้น วัยกลางคนไป จะดีมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชู มีหัวคิดริเริ่มดี เจรจาโผงผาง โกรธง่ายหายเร็ว เจ้าอารมณ์พอประมาณ หากไม่ทำอะไรตามใจตน ให้มากไปสักหน่อย จะเด่นดีมีเกียรติยศชื่อเสียงมากทีเดียว ชอบเอาชนะคนทั่วไป มีนิสัยนักเลง แต่ไม่สู้ชอบทางมิจฉาชีพ ถ้าท่านเป็นชาย มักอาภัพคู่ครอง เพราะต้องเผชิญกับแม่บ้านขี้หึงหวง ขี้บ่น ใจน้อย หรือทำอะไรเอาแต่ใจตัวเอง ตนเองจึงต้องเกรงใจชาวราศีนี้ ปกติเจ้าชู้มีเสน่ห์ แต่รักง่ายหน่ายเร็ว ถ้าท่านเป็นหญิง ท่านจะเป็นหนึ่งในการครองใจสามี พ่อบ้านมักกลัวเกรงใจ ปกติ ท่านเป็นคนไม่สู้จะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ชอบใช้อำนาจศักดา ไม่สู้พิถีพิถันในการแต่งกาย ชอบติเตียนว่ากล่าวคนอื่น แต่ตัวเองไม่ทำ หรือทำไม่ได้ เข้าสังคม มักโอ้อวด แต่ไม่สู้ จะมีคนชอบพอท่านนัก โดยเฉพาะเพศเดียวกัน จบคำทำนาย คำพยากรณ์ท่านผู้เกิดเดือนเก้าหรือราศีสิงห์ เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ ชมรับ ฟังคลิป ก็ อย่าลืมกดติดตาม ช่องดูดวงตำราพระอาทิตย์ให้ด้วยนะครับถ้าสนใจ จะมาดูดวงก็ ดูตามลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ